สวัสดีจ้า สวัสดีสุกูสุคนจ้า สวัสดีจ้า ผึ้งน้อยเยอรมันจ้า มาเป็นผึ้งน้อยเกาะสมุยเราจ้า เมื่อนี้กลับมาจากอันซ่อมบ้านแล้วพี่น้อง ก็เลยผ่านตลาดจ้าพี่น้องผ่านตลาดเบิ้งผึ้งเฉยเบิ้ง เป่งๆเลยนี่คืออะไร กุ้งจ้ะกุ้ง นี่จ้ะ ซื้อกุ้งมาเมิดนี่นี่พี่น้อง เมิดนี่นี่ บ่หน่อยเด้ เมิดนี่นี่จ้ะ เมิดนี่ เมิดนี่เจ้าว่าจักบาทร้อยกว่าบาทบ่ถึงฮอดสองร้อย เพราะว่าโลหนึ่งประมาณสิตกประมาณสามร้อยพี่น้องอ้าบ่น้อยเด้บางนะ บางนะ กุ้ง สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบหกตัวพี่น้องสิบหกตัวถือตัวละสิบบาท ค่ะตัวละสิบบาทก็บ่น้อยเด้บางเนี่ย เนาะ อ้าจะฟ้าเมื่อโลด บางเนี่ยนี่ล่ะเป็นข้อดีของว่าเพิ่งอยากสิมาอยู่บ้านเพราะหยัง เฮาอยากกินอีหยังเฮามันก็ มันก็ราคามันก็ถือว่า ไปได้อะนะจ้าเพราะว่า ค่าครองชีพค่าค่าครองชีพค่ากับข้าวอีหยังบางอย่างก็แพงเดะพี่น้องคันแม่นซื้อของเล่อยู่ในเกาะสมุยบางอย่างก็แพงบางอย่างก็แบบเป็นของธรรมชาตินี่จ้าเมื่อปีเตอร์ สิหัดให้ปีเตอร์กินอาหารไทยเสนอเมนูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผักคะน้าพี่น้องเนี่ย คะน้านี่ มันก็สิมันก็สิน้อยๆแต่ว่ามันสิกรอบจ้ะไข่คะน้าเกาหลีว่าซั่นคะน้าเกาหลีเบิ่งนะ สิบบาทพายเซ่พี่น้องซื้อมาสามกำสิผัดเหมือนเลย สิผัดใส่หมูจักหน่อยนี่ ทั้งกุ้งทั้งอันนี้จ้ะ นี่จ้ะนี่เป็นข้อดีของเมืองไทยจ้ะเมืองไทย สมมุติว่าอยู่เมืองนอกนี่คะน้ากำหนึ่งนี่มันสิเป็นคะน้าไทยแบบแบบยาวเนาะจ้ะคะน้ากำหนึ่งนี่ประมาณ สี่ห้ายูโรประมาณตกประมาณสองร้อยบาทสองร้อยบาทเอามาซื้ออยู่บ้านเฮาอยู่ตลาดแบบ มันสิมีมดมีแมงนี่เป็นแบบธรรมชาตินะนะปลอดสารพิษสิบบาทพี่น้องสิบบาทแล้วก็กรอบขนาดนี้กรอบแห้งขนาด ขนาดเกาหลีนี่ มันจะเป็นดอกเลยได้พี่น้องเนี่ยเป็นดอกเห็นปะ แต่ว่ามันแซ่บมันแซ่บหวานนี่แนะนำแนะนำจ้ะ จ้าเดี๋ยวมาปอกกุ้งจ้ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ไหนก็บ่สุขใจเท่าบ้านเราพี่น้อง เพิ่งว่าสิเว้าเรื่องนึงให้ฟังพี่น้อง เพิ่งมาอยู่นี่ล่ะเพิ่งบ่บ่มีพี่น้องเลยเด้อยู่นี่อยู่แถวนี้บ่มีพี่น้องเลยเด้ แต่ว่ามีแต่แบบเป็นบ้านเช่าแม่พี่น้องเป็นบ้านเช่าเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลัง เพิ่งมาอยู่นี่แบบเป็นแบบเป็นผู้มาอ่าเป็นคนมาอยู่ใหม่เลยว่าซั่นเถาะเฮาก็ อาศัยว่า เฮาเป็นนั่นเออเฮา ทำตัวดีแล้วเฮาก็ทักทายเขาแน่เนาะ บ่ให้ได้ผิดพลาดใจกัน เขาเจ้าก็เผาไฟดูดูเด้เผาไฟแบบควันจนว่าละง่องเลย เลยล่ะก็โอ้ทนเอาเนาะ เพิ่นก็มาถามมาละเออขอโทษเด้อเผาไฟจังซั่นจังซี้เออเฮาก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกบ่เป็นหยังดอกจ้าคิดในใจอยู่เผาเผาอย่าเผาซุมื้อก็ได้ดอกเด้อคิดในใจอยู่นี่อยู่เกาะสมุยนี่ มองทิ้งขยะก็ยากยากพี่น้องมองหาทิ้งขยะน่ะมองใดก็มีแต่ติดป้ายว่าห้ามทิ้งห้ามทิ้งห้ามทิ้งต่อไปจุดมันก็ไกลเขาเจ้าก็เลยเผาไฟแหมพี่น้องเผาไฟเผาถิ่มขยะเผาไฟ อันคนเขาเจ้าอยู่เป็นบ้านๆเขาเจ้าก็เผาไฟเผา เผาแบบใบไม้ใบหยังสินะ เพิ่งสิเว้าฟังบัดที่เนี่ย ฝรั่งเขาเจ้าก็บ่รู้เนาะพี่น้องว่าการที่ว่า คนมาอยู่แบบเป็นธรรมชาติจังซี่คนแบบ บ่อยากไปถิ่มขยะพวกใบไม้ใบหยังสิเขาเจ้าก็บ่มีหม้องถิ่มคือจั่งต่างประเทศเด้บ่ง่ายเด้ต้องมีคนมีรถหรือว่าอิหยังสิเอาขยะเอาหยังไปถิ่มนะ ฝรั่งเขาก็บ่ฮู้เพิ่นก็อยากแบบอยากสิเคืองใจแหน่เพิ่นก็เลยอธิบายให้ฟังเป็นจั่งซี้ล่ะคิดถึงใจเขาใจเฮา เออเดี๋ยวมันก็ชินดอกเขาเจ้าก็บ่ได้เผาซุมื้อดอกเขาเจ้าก็เผาเฉพาะ อันมื้อวันหยุดเสาร์อาทิตย์อิหยังซี้นะ สองสามมื้อเขาเจ้าก็เผาติดต่อกันบัดนี้ ก็เลยเว้าให้ผัวฟัง บ่ง่ายพี่น้องเฮาต้องเรียนรู้เฮาต้องเฮาต้องสอนเขาแหมเฮาต้องเรียนรู้เฮาต้องสอนเขาคือคล้ายๆไปตลาดคือกันฝรั่งเขาเจ้าก็บ่มักที่สิไปตลาดเดะพี่น้องเขาสิสิไปพู้นไปห้างไปแมคโครไปอิหยังที่มันมีอาหารฝรั่งพู้นเนาะเพิ่นก็ไปอยู่บางโอกาสแต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็ไปสองสามมื้อเพิ่นก็สิมักไปอั่น ไปตลาดแบบตลาดสดแหมพี่น้องแหม ตลาดสดมันเป็น มันรู้สึกว่าเป็นของแบบของบ้านๆแล้วก็ มันรู้สึกว่ามันเป็นของบ้านๆแล้วของมันก็ถูกแหม ผักผักอิหยังสิผัก ผักบ่ว่าสิเป็นบักเขือบักผักอีตู่ผักหอมห้าบาทสิบบาทบ่มีห้าบาทดอกสิบบาท ได้กินแต่ของห้างนี่สิ สิห้าบาทสิบบาทบ่ได้เดะมีแต่หลัก ยี่สิบสามสิบบาทก็ว่าไปตามขีดตามกิโล ผึ้งก็เลยมักไปตลาด นี่ล่ะเป็นสาเหตุ โอ้ยใหญ่ เป็นสาเหตุที่โอ้ต้มยำคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะสาเหตุที่ผึ้งมักไปตลาดก็ค่อยสอนเอาพี่น้องค่อยเว้าค่อยสอนเอาค่อยอันนี้เอา ค่อยเว้าค่อยสอนเอา เดี๋ยวก็ คิดว่าเดี๋ยวก็เป็นดอก เดี๋ยวก็อยู่โดนๆไปเดี๋ยวก็อันนี้เอาเดี๋ยวก็ชินเอา เพราะว่าการที่เฮามาอยู่จั่งซี้เฮาก็บ่แม่นว่าคนร่ำคนรวยพี่น้องพวกผึ้งก็ใช้เงินประหยัดเด้ ใช้ประหยัดได้พวกอันใดประหยัดได้พวกผึ้งก็ประหยัด เออสาน้ำบ่ต้องเปิดซุมื้อก็ได้เปิดเฉพาะเอ่อมื้อเว้นมื้อหรือสองสามมื้อเปิดเทื่อก็ได้ คล้ายๆว่าหม้องใดเราประหยัดได้เราก็ประหยัดจั่งซี้นะ คนไทยนอกก็สิว่าเออ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มันบ่แม่นจั่งซั้นพี่น้องประหยัดเอาสมมุติว่าเราอยากได้ รถเราก็ประหยัดเอาประหยัดเก็บไว้เดือนละเท่านั้นเท่านี้ สะสมไว้ ก็สิได้อยากกินสมมุติอยากกินอิหยังแพงๆจั่งซี้เราก็ กินข้าวอยู่บ้าน กินข้าวอยู่บ้านเดือนนี้เอ้ยเหลือกินแล้วเหลือกินเหลือ เหลือกินซื้อของซื้อหยังเออไปกินหมูกระทะแหน่กินหมากทุเรียนแหน่กินหยังซี้แต่ว่าสิให้มันมาแบบกินซุมื้อนี่บ่ได้พี่น้อง